สวัสดีครับผมวิวัฒน์นุ่มกำเนิดนะครับประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหนองจอกนะครับวันนี้ผมจะคุยเรื่องฐานเรียนรู้ ทั้ง5ฐานในสปก.ครับฐานเรียนรู้ได้ข้าวเนี่ยนะครับเป็นการปลูกข้าวครบวงจรเนี่ยเราจะปลูกอย่างไรให้มีคุณภาพมันก็ต้องมีขบวนการนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะครับการเตรียมดินการหว่านข้าวการใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีที่เหมาะสมต้านทานโรคต้านทานแมลงเนี่ยเราใช้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นหลักๆการหว่านเมล็ดพันธุ์เนี่ยไม่หว่านหนาเกินไปนะครับเพราะหว่านข้าวบางๆโปร่งๆเดี๋ยวข้าวก็แตกกอแล้วก็แสงแดดส่องถึงโคนข้าวด้วยแมลงก็ไม่ค่อยอาศัยนะครับเพราะอุณหภูมิจะสูงเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลการระบาดก็จะไม่รุนแรงนะครับนี่คือการเตรียมการปลูกข้าวตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับให้ความรู้กับเกษตรกร เป็นขั้นเป็นตอนนะครับขั้นกลางนะครับเราตัดพันธุ์บนไปด้วย เพราะเราทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราทำไปพร้อมกันนะครับเป็นข้าวคุณภาพที่เราแปรรูปเพื่อเป็นข้าวสารจำหน่ายและบริโภคเองเนี่ยแล้วก็ทำเมล็ดพันธุ์ด้วย ที่เหลือนะครับที่เหลือเนี่ยถ้าแปรรูปไม่ทันหรือมีคนมาซื้อ เมล็ดพันธุ์ยังพอมีเหลือเราก็ขายเป็นอาหารสัตว์เป็นข้าวไก่ได้นะครับนี่คือ เราเก็บไว้2สถาน3สถานคือเก็บไว้แปรรูปเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เก็บไว้เพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไปเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรฐานนะครับ การเก็บเมล็ดพันธุ์ สำหรับฐานเรียนรู้ที่2ของสปก.แห่งนี้จะไปฐานเรื่องดินนะครับต่อจากข้าวถ้าปลูกข้าวและดินไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ผลตามเป้าหมายตามที่ต้องการผลผลิตจะต่ำนะครับเป็นฐานเรื่องดินเนี่ยเราจะแนะนำเรื่องดินเก็บตัวอย่างดินที่ถูกต้องเพราะผมเป็นหมอดินด้วยนะครับให้เก็บตัวอย่างว่าให้ความรู้เรื่องดิน ว่าเก็บตัวอย่างดินอย่างไง10 จุด 15 จุดนะเดินสลับพันฟ้าเก็บมาอย่างละนิดละนิดมาวิเคราะห์ดินว่าดินเนี่ยขาดอะไร จะเติมอะไรหรือจะใช้ปุ๋ยสั่งตัดนะครับด้านดินเนี่ยเรามีเครื่องผสมปุ๋ยให้นะครับในกลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่ม ศูนย์ดินปุ๋ยเรามีเครื่องผสมปุ๋ยหรือจะผสมแบบธรรมชาติแบบ เกษตรกรเนี่ยหว่านปุ๋ยไปผสมไปก็สามารถใช้ อ่างที่ผสมปูนเข้ากันแล้วก็ใส่เครื่องหว่านได้เลยมันง่ายสะดวกนะครับต้นทุนต่ำๆใช้ได้เลยนะครับการให้ความรู้เรื่องปุ๋ยการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องฐานเรียนรู้ที่3ของสปก.เป็นฐานเรียนรู้ด้าน แมลงศัตรูพืชนะครับ ก่อนจะใช้ นะครับก่อนจะใช้สารชีวภัณฑ์หรือสารเคมีต่างๆเนี่ยเราต้องเรียนรู้ด้านแมลงเราต้องรู้จักแมลงเพราะแมลงเนี่ย เป็นส่วนที่ดีและไม่ดีเป็นตัวดีและไม่ดีแมลงบางชนิดเนี่ย นะครับมันควบคุมกันเองมันเป็นตัวห้ามตัวเบียนมันกำจัดกันเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเราไปใช้สารชีวพันธุ์สารเคมีเนี่ยมันก็จะตายทั้งหมดนะเราต้องรู้จักแมลงก่อนกำจัด พาไปโฉบแมลง นะครับพาไปดูกับดักแสงไฟเรื่องแมลงแล้วก็มานับแมลงในแปลงนาว่ามันมีอัตราที่ เกิดการระบาดรุนแรงขนาดไหนถึงขั้นไหนเนี่ยก่อนที่เราจะใช้เคมีหรือชีวพันธุ์ลงไปเนี่ยนะครับ การทำเกษตรผสมผสานนะครับปลูกพืชหลากหลายหลายอย่าง มันจะมีกินตลอดทั้งปีมีใช้เหลือก็ขาย ตลอดทั้งปีนะครับเกิดรายได้เสริมขึ้นมาจากการทำนาปลูกข้าวเป็นเชิงเดี่ยว ผสมผสานเนี่ยนอกจากจะปลูกพืชไม้ยืนต้นแล้วนะครับบนโคกเราก็สามารถปลูก ไม้ที่ใช้สอยได้นะครับเช่นไม้สักไม้มะฮอกกานีไม้พยุงไม้ ประดู่แดงจีนต่างๆนะครับในโคกบนโคกก็ปลูกมะนาวปลูกมะม่วงปลูกมะม่วงเบาใต้นะครับปลูกกล้วยหอม แล้วก็ฟักทอง นะครับผสมผสานไปกับแปลงนา ผลิตผลในไร่เป็นฟักทองมีมะม่วงมีกล้วยหอมเนี่ยขายได้นะครับรายได้มาหลายทางคือเกิดจากการปลูกพืชผสมผสานเป็นฐานเรียนรู้ที่เกษตรกรสามารถจับต้องได้มองเห็นด้วยตาได้มาเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับในนาเป็นคลองไส้ไก่เนี่ย เป็นลำประโดงเนี่ยเราก็ปล่อยปลาลงไป มีเป็ดไข่ด้วยนะครับมีเป็ดเฝ้านาปลาเฝ้าหนองมีเป็ดไข่ของเราเนี่ยมีครบ หมดทุกอย่างนะครับ ในฐานเรียนรู้แห่งนี้สามารถมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับมาเดินดูแล้วจะเกิดแนวคิดขึ้นมานะครับนี่คือการสร้างแนวคิดให้ระเบิดขึ้นมาจากใจนะครับของเกษตรกรเนี่ยสามารถเรียนรู้กันได้ ครับ ฐานที่5เนี่ยเมื่อทำเกษตรครบวงจรทุกด้านแล้วมี5ฐานแล้ว ฐานนี้สำคัญเราจะรู้รายรับรายจ่ายรู้ต้นทุนการผลิตรู้อะไรเนี่ยเราต้องมีฐานเรียนรู้ดังด้านบัญชีนะครับทำบัญชีฟาร์มเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยเขาต้องบันทึกแล้วนะครับเขาต้องมาเรียนรู้ที่นี่แล้วก็ได้ความรู้ไปส่วนใหญ่จะไปบันทึกเป็นบัญชีฟาร์มในบัญชีครัวเรือนเนี่ย รู้รายรับรู้รายจ่ายรู้รายเหลือนะครับถ้าไม่รู้ตรงเนี้ย ทำเกษตรไปแล้วใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะไม่สร้างขวัญสร้างกำลังใจถ้าเราทำแล้วเหลือเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจนะครับ ได้รับความรู้เรื่องบัญชีตรงนี้ไปเกษตรกรสามารถมาเรียนรู้ในสปก.นี้ได้นะครับเรื่องบัญชีเพราะผมเนี่ยเป็นครูบัญชีนะครับเกษตรกรเนี่ยเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเรียนรู้ทั้ง5ฐานเนี่ยตั้งแต่ฐานความรู้เรื่องข้าว ฐานความรู้เรื่องดินนะครับ เรื่องดินปุ๋ยเรื่องการกำจัดแมลงเรื่องการปลูกพืชผสมผสานเนี่ย เรื่องการทำบัญชีฟาร์มเนี่ยทั้ง5ฐานเนี่ยเป็นฐานหลักของในสพกจริงๆเลยนะครับ มันอาจจะเกินฝันนี้นะครับที่มีความรู้เรื่องอื่นเข้ามาเนี่ยแต่เราเน้นเรื่อง5ฐานเนี่ยก่อนเป็นอันดับต้นเลยนะครับให้ความรู้กับเกษตรกรทั่วไปนะครับสามารถมาเรียนรู้เพราะสพกเนี่ยมันเปรียบเสมือนมหาลัย เรียนรู้ร่วมกันของเกษตรกรนะครับ มาได้รับความรู้ไปปฏิบัติจริงทำจริงนะครับให้เกิดประโยชน์